บ้างครับ
เป็นไงนะผู้บ่าวครับผู้บ่าวเชิญครับ
นี่นี่พี่พี่เขาคนแรกเลยที่เล่น
ผมอะครับ
อ๋อฮะ
สกีบก
ไปให้หน่อย
ไปอย่างนี้เลยครับพี่
อ่ะ นั่งสกีบก
ควบกลางน้ำไปเลย
เขาจะมีเชือกให้เส้นหนึ่ง
นั่นหนึ่งใจ
อ๋อ
ให้
เออ
แล้วแล้วเขาจะมีเชือก
เราคอยจับ
อ๋อเหรอ
ให้
เราเล่นกำนังกันใช่ไหมตัวเราเล่นนะ
ให้จับเรียบร้อยเลยอ่ะ
ตะกี้บอกแก
นั่งแบบโดนเลยอ่ะ
ขวาเชือกคนแรกเลยอะ
ตอนแรก
อย่างนี้
แก๊งนี้เชียร์
แกนน้ำแกนไอ้ไอ้ไอ้ข้างหน้านั่งข้างหลังเนี่ยเอา
ไอเราคิดว่าข้างหลังเชียร์จริงๆนะ
เออนึกว่าข้างหลังเชียร์เนี่ย
ไม่แกนึกว่าข้างหลังเชียร์ไม่หรอกเออ
ร้องกัน
ร้อง
จะตายอยู่แล้ว
คือ
จะตกอยู่แล้ว
คือ คือเหมือนประมาณว่ากันแหละ
ไม่ตอนแรกนี่ไม่ตอนแรกนี่รู้ตัวไหมครับว่าพี่ก็จะพาไปอย่างนั้น
ไม่ตอนแรกพี่เขาจอดนึกว่าพี่เขาทำใจ
เออคือตอนแรกเราก็คิด
อ๋อ
แต่
ว่าแกแกจะจอดแบบประมาณว่าทำใจพอสักพักแกเข้าเกียร์หนึ่งปั๊บแล้วก็พุ่งแบบหงายจะหงายปั๊บทีนี้แต่ละคนหาที่จับกันพอ
ไม่ได้พึงสังวรว่าเขาให้เราทำใจ
ไม่หรอก
เกียร์เล่นขึ้นวูบแล้วโอ้ยไม่คิดเลยนี่ถ้าเกิดว่ามันสไลด์นะลงเหว
แก ไม่หรอกแกแกไม่ได้แกไม่ได้
ลง
four wheel ไงแกก็เลย
โอ้ถึงไม่ใช่โฟวิวมันถึงไม่ใช่โฟวิวมันก็ขึ้นรอด
two wheel แกก็พยายามจะส่งให้ได้ไง
อืม
ส่งเลยครับพี่
นั้น นั้นถ้า
ส่งไม่ต้องสืบเลย
นั้นถ้า
อืม
นั้นถ้าเกิดว่าลงเหวเนี่ย
ความเร็วจะร้อยเอาอันนั้น
แล้วแล้วแล้ว
เราเดา
คือคือไม่ไม่รู้ตัวมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ครับ
ว่าจะเป็นอย่างนี้
ประมาณนั้นแหละครับ
โอ
นั่งกัน้คิกกักคิกกักเออกำลังสนุกถ่ายถ่ายรูปมีความสุข
กำลังมีความสุข ถ่ายรูป
หันมาหน่อย
พอหันมาปั๊บโอ้ย
พอเวลาพุ่งก็จะโอ้ขวาเชือกเลย
เออโอเค
หมวกคุณจิ๋วก็ไปเนี่ย
อะไรนะ โดนโดนอะไรครับเนี่ย
หมวกอะ
แล้วแล้วแล้วความรู้สึก
หมวกหมวกรุด
หลังที่ไปถึงดอยไตแลงแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
แต่ว่า
กับกับความรู้สึกกับรัฐฉานนะครับเป็นยังไงบ้าง
ก็
โดนโดนโดน
โดน
เรา
โดน
โดนไหมโดนไหม
ไม่พูดเรื่องการเมือง
อ้าย
เอาไปหมดเลย
เราไม่พูดเรื่องการเมือง
เออ
เดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาว
ไม่ครับพี่
สวยสวยว่าเหมือน
สวยสวยครับ
มาใหม่ไหมครับจะมาใหม่อีกไหมฮะ
กับว่าเหมือน เหมือนเรามาที่แบบเนี้ย
ถ้ามีโอกาสครับ
ถ้ามีโอกาสนะ
ใช่ครับ
ครับครับครั้ง
เออ
แต่แต่
ครั้งหน้าก๊อตเขาจะเอาควายมาด้วยสองตัว
เขาจะไปใครจะทำอะไรนะพี่
จะไปเสียผี
โอ้ย
เขาเตรียมควายมาแล้ว
พี่เพียเออเตรียมควายเอาจองไว้แล้วจองไว้แล้ว
จองไว้แล้ว
เขาใช้วัวมั้งพี่ว่านะ
ไม่หรอก ไม่ใช่พี่
ลาลาลา
เอา
ไม่ใช่
เขาใช้ลากัน
วันนี้ที่แกล้งเข้าห้องน้ำตอนเราจะกลับเนี่ยเออชัวร์เลยนี่
ชัวร์ชัวร์
ชัวร์
กะว่านี่อยู่เป็นหัวหน้าเผ่า
อืม พี่บ่าวพี่บ่าวคุณบ่าวนี้อยู่กระบี่อยู่อำเภออะไรนะ
อำเภอเมืองเลยครับพี่
อำเภอเมืองเลยนะอยู่แถวแถวแถวบ้านเขาเรียกว่าอะไรครับ
ใช่ครับ ตรงนั้นแถวบ้านเขาเรียกว่า
เขาเรียกในเมือง
อ๋อในเมือง
นี่แหละไอเดียเพื่อนผม
อ๋อ
ไม่ได้เรียกนอกเมืองนะ
ไม่ตรงนั้น ไม่ไม่ได้
เรียกในเมือง
ไม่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 
ในเมืองนะ
เราอยู่อยู่ในเมือง
จริงๆเพราะถ้าคนกระบี่เขาก็ถามว่าถ้าถ้าถ้า
ตรงนั้น เขาเรียกเป็นแยกเสือพี่
แยกเสือใช่ไหมครับ
ถ้าคุณอยู่กระบี่คุณอยู่ไหนก็อยู่
แยกเสือ
แยกเสือแล้วเข้าไปลึก
ในเมือง
อยู่
ไหมครับ
ก็อยู่ในเมือง
นอกเมือง
ไม่ครับก็พอเป็นแยกมันจะเป็นสี่แยกไฟแดงแต่มันจะเป็น
เขา
ครับ
เสือ
เขาเขา
ครับ
อยู่
คือ
ติด
อ๋อ
ข้างเข้าไป
คือคือที่กระบี่ตอนนี้คือ
ทะเลปะ
ฮะ
ติดทะเลปะ
มีหมดแล้วมีมีเสือคาบดาบมีช้างมีนก
ทะเลรอบด้านไม่ใช่
อ๋อ
อินทรีอ่ะ
อ๋อมันแยกตามแยก
ไม่ครับก็อยู่
แล้วถ้าเกิดว่าผมจะไปเที่ยวกระบี่กันนี่เต็มที่เลยนะ
คือตามแยกเขาจะเอาบรรดานกนกอ่ะ บรรดาพวก
จัดเต็มครับ
จัดเต็มนะ
สัตว์ เพราะตอนนี้กระบี่มันจะกลายเป็น
พี่ถ่ายวิดีโอเป็นหลักฐาน
อ๋อโอเค